สวัสดีค่ะ วันนี้ยายปานจะพามาย้ายต้นพริกนะคะ ที่ยายปานเพาะที่เขางอกขึ้นเนี่ยค่ะเขาแน่นมากแล้วก็ เพราะว่ายายปานไม่ได้ใช้หว่านเอาเมล็ดสดนะคะ ขยี้ให้เขาแตกแล้วยายปานก็เอามาวางไว้แบบนี้เขาก็เลยขึ้นทุกเมล็ด แต่วันนี้ยายปานก็จะพาย้ายต้นกล้า ลง ในกระถางเล็กนะคะ เขาจะได้เจริญเติบโตเร็วแล้วเราจะได้เอาลงปลูกในกระถางอีกที ดูเขาขึ้น เอาเมล็ดมาวางไว้เฉยๆ แล้วก็ใช้ดินกบไว้อะค่ะ น้ำลดก็จะขึ้นแบบนี้เลย เป็นกระจุกอย่างนี้เลย เราจะไปดูดินและกระถางของยายปานนะคะ ว่ายายปานใช้อะไรวันนี้ ส่วนดินใช้ดินถุงก็ได้ค่ะ ดินที่เพาะปลูก พวกใบก้ามปูนะคะ กาบมะพร้าวสับก็ยัง มีอยู่เลย แล้วก็มีขุยมะพร้าวค่ะ เราหมักเอาไว้ใช้เองนะคะยายปานใช้น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ หมักเอาไว้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ค่ะ ใครมีจุลินทรีย์อย่างอื่นก็หมักได้นะคะ เราจะมาร่อนดินเอาแต่ดินละเอียดนะคะ ยายปานก็จะใช้ตะกร้านะคะ ที่มีรูตะข่ายห่างๆแบบนี้ค่ะ นี่นะคะก็จะได้ดินละเอียดแบบนี้ นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปเพาะปลูกนะคะ เดี๋ยวจะปานร่อนก่อน ยายปานก็ร่อนมาแล้วนะคะ ก็จะได้ดินแบบนี้ค่ะ ทางที่ยายปานจะเอามาเพาะปลูกต้นกล้าพริกก็คือขวดนะคะ ยายปานตัดเอาไว้แล้วค่ะ ยายปานก็ตัดเปิดหัวท้ายเอาไว้แบบนี้นะคะ สำหรับคนที่ไม่มีกระถางเล็กและถาดหลุมค่ะ ใช้ขวดน้ำเรานี่แหละนะคะ เพาะปลูกได้เลย ขวดเปล่าอย่าทิ้งนะคะ ใช้ประโยชน์ได้ค่ะ แล้วเราจะมาตัดขวดกันก่อน นี่นะคะก็ ตัด ตรงท้ายเขาออกเลย ตัดง่ายๆ ตัด ตรงปลายออก เราไม่ต้องไปหาถุงดำเพาะค่ะ ถุงดำย้ายต้นกล้า เราก็กะเอานะคะ กะให้พอดีบางที่ใช้ ขวดหนึ่งจะได้สาม สามอัน เห็นไหมยายปานตัดเอาไว้แล้วค่ะ ก็จะได้แบบนี้แล้วหาตะกร้าหรือถาดรองก็ได้นะคะ ใช้ยายปานก็จะตัดขวดอีกขวดหนึ่งค่ะเอาไว้ตักดิน เดี๋ยว ก็ทำให้เป็น ตัดง่ายๆนะคะตัดเฉลียง ออกไปแบบนี้ เดี๋ยวเราไปตักดินได้แบบนี้นี้ก็ตักได้เหมือนกัน พอเราเอาใส่ในขวดให้เต็มแล้วนะคะให้ใช้นิ้วกดค่ะให้แน่นนะคะ นี่ค่ะให้เขาแน่น นะเป็นไม้ เสียบ ลูกชิ้นนะคะ รากจะแน่นมาก เป็นกระจุกเลยค่ะ จะแน่นมากเลย แบบนี้ถ้าเกิดเราไม่ย้ายก็จะแย่งอาหารกันนะคะจะไม่เจริญเติบโต ออกมาแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะเราจะแยกต้นกล้าเขาออกค่ะ เอาต้นที่สมบูรณ์ โอ้ดูเมล็ดเขาเยอะมาก ที่เขาเพาะขายนะคะเขาจะได้ เยอะมากเลยค่ะเมล็ดค่ะ ถ้าเกิดเราเอาลงในถาดหลุมเราก็จะได้เยอะอยู่นะคะ ยายปานก็เพาะเอาไว้เวลาเราต้องการปลูกลงกระถางเราจะได้ปลูกง่ายๆค่ะ นี่นะคะยายปานก็ย้ายต้นกล้าลงในขวดของเราแล้วนะคะ ที่เราตัดไว้ค่ะ นี่นะคะก็กดหน่อย กดให้อย่าให้รากเขาฟูค่ะกด แต่เราลดน้ำเขาก็แน่นอยู่แหละ นี่ น้ำลดเลยนะคะ เราทำแบบนี้นะคะเราย้ายต้นกล้าพืชผักทุกชนิดได้หมดนะคะ เราจะเก็บไว้ในที่ร่มก่อนนะคะอย่าเพิ่งให้โดนแสงแดดค่ะใหม่ๆ ส่วนที่อยู่ในขวดนี้ยายปังก็ย้ายต้นกล้าออกมาเหมือนกันค่ะนี่นะคะเขาก็โตแล้วค่ะแล้วยายปันจะเอาลงปลูกในกระถางนะคะ จะย้ายเขาออกแล้วค่ะ ส่วนดินนะคะที่ยายปานจะเอามาปลูกนะคะก็เป็นดินร่วนซุยนะคะดินในกระถางนะคะยายปานใส่ไว้เต็มเดี๋ยวยายปานตักออกก่อน ขุดให้เขาเป็นหลุม ปานจะใช้ต้นกล้านี้เลยนี่นะคะยกมาเลย นี่ เวลาเราเอาปลูกนะคะ ก็ปลูกง่ายมากเลยค่ะแค่เรา อ่าบีบบีบให้เขาหน่อยลองไปย้ายต้นกล้าแบบนี้ดูนะคะกระถางเราก็ไม่ต้องซื้อค่ะใช้ขวดของเรานี่แหละ ก็เจริญเติบโตเร็ว นะคะก็ลองไปเพาะดูแล้วก็ย้ายลงปลูกในกระถางได้เลยค่ะ กระถางนี้นะคะเป็นกระถางขนมปังค่ะเป็นปี๊บขนมปังนะคะเราอย่าเอาทิ้งนะคะถ้าเกิด ที่บ้านใครมีก็ใช้ เจาะรูข้างล่างนะคะก็ปลูกพริกปลูกพืชผักสวนครัวของเราได้ทุกชนิดนะคะ ปลูกเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวปังก็จะเด็ดยอดเลย เราจะเด็ดทุกต้นเลยเขาจะได้แตกออกมาเป็นพุ่มใหญ่ ส่วนกระถางนี้ยายปานเพิ่งปลูกเพิ่งเด็ดยอดนะคะเขากำลังจะแตกเหมือนกัน ก็ลองใช้ขวดเพาะต้นกล้าอ่อนแบบนี้ดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทองปานปลูกผักขอขอบคุณสวัสดีค่ะ